ที่อาคารสภาบริหารคณะสงฆ์วัดโพธารามพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี 2566 โดยมีนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์นำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี 2566 ซึ่งกำหนดให้จัดพิธีดังกล่าวในวันที่ 28 ของเดือนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติตามมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ 29 ปี 2565 เห็นชอบกำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในทุกวันที่ 28 จำนวน 12 ครั้งโดยส่วนกลางณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครส่วนภูมิภาคณวัดที่กำหนดทั่วประเทศและวัดไทยในต่างประเทศดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติตามความเหมาะสม